นี่เป็นไข่ดาวที่เราทอดเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก่อนจะยำเราต้องหั่นชิ้นเล็กก่อน ก็ทอดกรอบก็จะเหนียว ไข่ดาวแล้วก็ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องเลย มีหอมใหญ่ที่เราใส่หั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ หอมใหญ่เราหั่นฝอย ต้นหอมกับผักชีเราก็ไม่ซอยละเอียดนะคะ เราหั่นเป็นท่อนๆ เราใส่ไปเลยนะคะ ต้นหอมผักชีก็เราซื้อกำละสิบบาทสองกำ แต่เอา สองกำตัดล้างให้สะอาดเลยนะคะ นี่คือน้ำยำที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาราดไปเลย แซ่บๆไปเลย เราใส่น้ำยำไปแล้วรสชาติจะแซ่บๆเลยนะคะ ข้างล่างเห็นไหมคะ น้ำฉ่ำเลย น้ำยำนี้ฉ่ำเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะยำไข่ดาว เสร็จแล้วค่ะยำไข่ดาว รสจัดจ้านเลยนะคะ